กราบนมัสการหลวงตาค่ะคือ หนูก็ไม่รู้นะคะว่า คือสภาวะธรรมอะไรหนูก็ไม่รู้ไม่เกิดบางทีหนูฟังคนอื่นเอ๊ะทำไมเขาเกิดนั่นเกิดนี่แต่ตอนนี้หนูก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะว่ามันจะต้องเกิดหรือไม่เกิด หนูก็แค่รู้มันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแค่รู้ถ้าถึงเวลา เหตุมันดีผลมันก็จะเกิดเอง
สภาวะธรรมอะไรมันจะเกิดไม่เกิดมันก็เป็นสังขารเป็นความไม่เที่ยงหมดแหละ เดี๋ยวจะไปเอาสภาวะธรรมเอาแค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรับรู้อะไรทุกปัจจุบันขณะไม่ติดไม่ยึดนั่นแหละนิพพาน นิพพานคือรับรู้ทุกอย่างทุกปัจจุบันขณะไม่ติดไม่ยึดแม้แต่สภาวะธรรมใดจะเลิศอัศจรรย์ปานใดเหมือนคนนั้นก็เกิดนั่นเกิดนี่เราไม่ต้องไปเกิดอย่างเขาหรอก ขออย่างเดียวคือไม่ยึดอะไรเลยรับที่สิ่งรับรู้ในปัจจุบันขณะไม่ยึดไม่ติดอะไรเลย นั่นแหละคือความพ้นทุกข์อยู่ตรงไม่ยึดนั่นแหละ ไม่ใช่ว่า ไปหมายเอาตรงสภาวะธรรมที่มันเกิดนะ
ค่ะ คือช่วงแรกๆที่ปฏิบัติก็คือว่าตามรู้อย่างที่หลวงตาว่าค่ะ คือตามรู้ตามจะเป็นแล้วมันเครียดมากเอ๊ะเรารู้ไหมเนี่ยเอ๊ะมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อนี่รู้ใช่ไหมอย่างเงี้ย ตอนหลังหนูก็ไม่ได้คิดคือไม่ได้ตามแต่ว่าให้มันเห็นเป็นทั้งยวงก็รู้เป็นทั้งยวงรู้ก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้กลางๆรู้ แบบไม่ต้องไปคิดว่ามันคืออะไรก็รู้ก็คือรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ธรรมชาติมันรู้ของมันเอง เราไม่ต้องไปเจตนารู้ตั้งใจรู้จงใจรู้พยายามรู้ ธรรมชาติมันรู้ของมันเองธรรมชาติมันรู้ของมันเองไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะ ธรรมชาติมันรู้ของมันเองเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ เราเนี่ยฝึกแต่สติ อย่าส่งจิตออกนอก อย่าหมกมุ่นอยู่ข้างใน อย่าไปแช่อยู่กับอาการใด แค่นี้ธรรมชาติรู้มันจะทำงานหน้าที่ของมันโดยอัตโนมัติ มันมีสามอย่างก็ฝึกสติ ฝึกสติให้รู้เท่าทันอย่าหลงส่งจิตออกนอกตัวอยู่นี่ แต่จิตใจไม่อยู่ก็ตัวไปไหนก็ไม่รู้ท่องเที่ยวไปเรื่อย ไปหาคนนั้นหาคนนี้ฟังธรรมไม่รู้เรื่องเลยเพราะอะไรอยู่แต่กายแต่จิตใจไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้ นี่ก็เรียกว่าส่งจิตออกนอก ส่งจิตออกนอก สองไม่ส่งจิตออกนอก นั่งแช่อยู่กับอาการโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างใครพูดอะไรไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องเลย แช่อยู่กับอารมณ์สบายอย่างเดียวนะ เบาสบายฉันเบาสบาย เขาพูดทำพูดอะไรไม่รู้เรื่องไม่สนใจไม่เข้าใจเลยไม่ติดตามกัดติดจดจ่อทำความเข้าใจเลย แช่แต่อารมณ์เดียวอารมณ์สบายรังเกียจอารมณ์ที่ไม่สบายอย่างนี้มันติด สยบติดอยู่ภายใน ไม่ใช่นั่นก็หมกมุ่นอยู่นั่นแหละ ฟังธรรมไม่ฟังธรรมแล้วหมกมุ่นจะเอาอะไรเป็นอะไรทำอะไรอยู่นั่นแหละหมกมุ่นแต่กระทำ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 อยู่นั่นแหละแทนที่จะ ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจเร่งทำความเข้าใจตามเขาที่เขาพูด แต่ไม่ติดตามฟังตามที่เขาพูดอะติดตามทำความเข้าใจอะ แช่หมกมุ่นอะไรก็ข้างในอะ บางคนก็พุทโธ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 เขาก็สอนทำอยู่แทนที่จะทำความเข้าใจฟังพุทโธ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  พุทโธอยู่นั่นเนี่ย ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ เมื่อถึงตอนฟังมันก็ต้องฟังให้เข้าใจ มันจะได้ว่าอะไรรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เนี่ยไม่เช่นนั้นมันก็ไป ตกอยู่ใต้คำที่พระพุทธเจ้าตรัสหมดเลยว่าเนี่ยถ้าเธอมีสามอย่างเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีตัวตนแล้วมีภพมีชาติมีกิเลสตัณหามีความทุกข์แล้วคือส่งจิตออกนอกหลงส่งจิตออกนอกตัวอยู่นี่ใจไปไหนก็จิตใจไปไหนก็ไม่รู้ทุกปัจจุบันขณะตัวกับจิตใจไปอยู่คนละทาง สองเนี่ยมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็เสร็จมาแล้ว สองเอาไม่ส่งจิตออกนอกแต่สยบติดอยู่ข้างใน แช่กับอาการที่ถูกใจอยู่นั่นเนี่ยรังเกียจอาการที่ไม่ถูกใจ สาม หมกมุ่น จะฟังธรรมก็ไม่ฟังธรรมหมกมุ่นอะไรพุทโธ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 พยายามทำอะไรอยู่นั่นแหละมันเป็นเวลาฟังธรรมก็ฟังให้เข้าใจ เราจะปฏิบัติอะไรก็ไปปฏิบัติพอเข้าใจเสร็จแล้วก็ไปปฏิบัติ นี่ เวลาปฏิบัติ ถึงเวลาไม่ฟังธรรมไปให้ออกไปปฏิบัติไปคุยกันซะเนี่ย ไปทำนู่นไปทำนี่ ไม่ปฏิบัติเวลาฟังธรรมพุทโธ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  แล้วมันจะไปรู้เรื่องอะไร เขาบอกเวลาฟังธรรมก็ให้มาฟังธรรมให้มันเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรแล้วออกไปปฏิบัตินี่พอถึงเวลาฟังธรรม ก็ทำอะไรอยู่ในจิตเนี่ยมั่วตัวไปหมดเลยพุทโธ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 อยู่นั่นแหละ แล้วมันจะไปฟังธรรมรู้เรื่องหรือแบบเนี้ย แต่บอกว่าอ้าวตอนนี้ฟังธรรมจบแล้วใครเข้าใจออกไปปฏิบัติซะปฏิบัติตามที่ตัวเองเข้าใจ ออกไปไม่ปฏิบัติคุยกัน ไปทำนู่นทำนี่เพลิดเพลินเจริญใจไอ้ที่ฟังมาเลยลืมหมดแล้ว แต่พอคันมาฟังธรรมทีไรเอ้าเอาอีกแล้ว มาทำอะไรอยู่ในจิตอยู่นั่นเนี่ยแล้วก็พอหมดแรงนั่งหลับคอหักตะปะงก พอหมดแรงก็นั่งหลับคอหักตะปะงกอยู่นั่นแหละ แล้วก็ลืมตามากับพุทโธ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 แล้วก็หมดแรงนั่งหลับตะปะงกฟังธรรมไม่รู้เรื่องเลยพอบอกเขาพูดอะไรรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยไม่เข้าใจอ่ะไม่รู้เป็นอะไร แล้วเนี่ย มันไม่มีสามกรณีเนี่ยถ้าเป็นแค่กรณีเดียวก็เสร็จมาแล้ว มีตัวมีตนมีภพมีชาติแหละ หนึ่งส่งจิตออกนอกตัวอยู่เนี่ย ตัวฟังธรรมใจก็ฟังธรรมตัวฟังธรรมใจก็ฟังธรรมไม่จะไปทำอะไรหมกมุ่นอยู่ข้างใน สอง เมื่อตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่แล้วก็ไม่ไปสยบติดกับอาการใดข้างใน ตั้งใจแต่จะฟังธรรมให้มันเข้าใจไม่ไปแช่นิ่งเฉยว่างนิ่งเฉยว่างอยู่นั่นเนี่ย สามไม่เป็นหมกมุ่น หมกมุ่นทำอะไรเป็นอะไร ไม่มีสามกรณีพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่าเนี่ยเธอจะไม่มีตัวตนในโลกนี้และโลกหน้า เธอจะสิ้นกิเลสตัณหาเธอจะพ้นจากทุกข์บรรลุพระนิพพานก็แค่สามกรณีแค่นี้แน่ ฟังให้มันรู้เรื่องมันจะได้รู้ว่ามันไปตกไปสามกรณีนี้เนาะแล้วก็ไปฝึกเข้า เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเอาไอ้สภาวะอัศจรรย์อะไรหรอก พอถ้าเราเนี่ย มีสติปัญญารู้ว่ามันไม่ตกไปสามกรณีแล้ว มันรู้ของมันเองไงธรรมชาติรู้มันรู้ของมันเอง เราไม่ฟงจิตออกนอก ตัวกับใจอยู่ด้วยกันเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมันก็รู้เอง หรือว่าไม่ไปแช่อยู่ข้างในนิ่งๆว่างๆเฉยๆนั่งหลับตะปงกอะไรเกิดขึ้นมันก็ต้องรู้ของมันเองอะไร หรือไม่งั้นไปหมกมุ่นจะเอาอะไรเป็นอะไรทำอะไรอยู่นั่นแหละมันเลยไม่รู้อะไรเกิดขึ้นที่ใจบ้างไม่รู้อะไรเกิดขึ้นที่ใจ ถ้าไม่มีสามกรณีอะไรเกิดขึ้นมันรู้หมดนะธรรมชาติมันรู้เองไม่ใช่ว่าเราไปตั้งใจรู้เจตนารู้จงใจรู้หรือพยายามรู้ ต้องเว้นขาดจากการที่ไปเจตนาที่จะไปดูไปรู้ไปเห็นไปละไปปล่อยวาง หรือจงใจที่จะไปดูไปรู้ไปเห็นไปละไปปล่อยวางหรือพยายามหรือตั้งใจจะไปดูไปรู้ไปเห็นไปละไปปล่อยไปวางต้องเว้นขาดจากสี่กรณีนี้ จงใจ ตั้งใจเจตนาพยายามที่จะไปดูรู้เห็นจิตหรือไปปล่อยวางอะไรพยายามที่จะไปปล่อยวางอะไรด้วยเจตนา เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวที่จะเข้าไป กระทำด้วยเจตนานั่นเป็นตัวยึดถือ ไอ้ตัวเราที่จะเข้าไปกระทำด้วยเจตนาเนี่ยแม้จะเข้าไปดูรู้เห็นจิตด้วยเจตนาที่จะให้มันเป็นไปอย่างไรไอ้ตัวนั้นคือตัวยึดถือแล้วไม่ได้ปล่อยวางหรอก เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหมายเอาตรงสภาวะอะไรว่าจะอัศจรรย์ว่าจะอะไรเกิดขึ้นไม่ยึดถืออะไรสักอย่างรับรู้อะไรไม่ยึดถืออะไรสักอย่างนึงรับรู้ไม่ใช่ว่าจงใจตั้งใจเจตนาพยายามที่จะไปดูไปรู้ไปเห็นไปละไปปล่อยวางอะไร เพียงแต่มีสติรู้เท่าทันสามกรณีนั่นคือ ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่หลงส่งจิตออกนอกไม่สยบติดอยู่ข้างในไม่หมกมุ่น จะทำอะไรทำอะไรเพื่อให้เป็นอะไรเพื่อจะไปเอาอะไรให้ได้อะไรให้เป็นอะไร สามกรณีแค่นั้นแน่เรียกว่าเป็นผู้มีสติปัญญาแล้วถ้าเกิดไม่หลงไปสามกรณีเรียกเป็นผู้มีสติปัญญาแล้ว ตอนนี้มีสติปัญญาแล้วทำมันรู้เองเนี่ยว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วมันก็ทำนั้นก็ไม่ติดไม่ยึดกับมันเองไม่ใช่ว่าเราไปฝึกให้ไม่ติดไม่ยึด เราฝึกให้แค่มีสติรู้เท่าทันสามกรณีนั้น เดี๋ยวธรรมชาติเขาก็รู้ของเขาเองแล้วเขาก็ไม่ติดไม่ยึดของเขาเอง เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเราไปเอาอะไรไปรอผลสภาวะอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะคือการฟังธรรมก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิที่เรา ได้ฟังเราได้เข้าใจเราก็จะได้ปฏิบัติได้ตรงได้
ถูกต้องแล้ว
ที่ถูกต้องค่ะ
เพราะการฟังธรรมเนี่ยมันเกิดปัญญาปัญญามันมีสามขั้นตอน การฟังธรรมเนี่ยมันจะต้องฟังธรรมก่อน ฟังธรรมเนี่ยให้มันเข้าใจว่าหลวงตาพูดว่าอะไรนี่เขาเรียกว่าฟังธรรม แล้วก็เขาเรียกว่าสุตตมยปัญญาเป็นปัญญาในขั้นฟัง ขั้นฟังขั้นอ่านเนี่ยเรียกว่าสุตตมยปัญญามันต้องอ่านให้เข้าใจซะก่อนฟังให้เข้าใจซะก่อนว่าธรรมเนี่ยเขาปฏิบัติอย่างไร เหมือนกับท่านจะเดินทางจากที่บ้านมาหาที่เนี่ย ที่สวนธรรมไดรีฮัทที่อินบุรีเนี่ยอำเภอสิงห์บุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย ท่านก็จะต้องศึกษาเส้นทางมาก่อน ศึกษาจากเพื่อนศึกษาจาก GPS เนี่ยเรียกว่าสุตตมยปัญญาศึกษามาก่อน แล้วท่านจะได้ลงมือเดินทาง ตอนที่ลงมือเดินทางก็มันก็ผิดผิดถูกถูกหลงบ้างอะไรบ้างก็ถามเข้ามาเรื่อย แล้วก็คอยดู GPS ใหม่ว่าเอ๊ะมันหลงไปตรงไหนวะอันเนี้ยมันขั้นพิจารณาขั้นจินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาคือมันเป็นจริง อย่างที่รู้ที่เห็นที่เข้าใจที่ได้ฟังมาที่ได้ปฏิบัติมา มันเป็นจริงและเป็นใจที่สิ้นยึดจริงไม่หลงไปเป็นสังขารเป็นใจที่ไม่สังขารไม่หลงสังขารไม่หลงคิดไม่หลงปรุงแต่งไปเป็นใจที่ไม่สังขารที่ได้แต่รู้มันเป็นธรรมชาติของมันเองไม่ใช่ว่าเอาเราไปรู้เอาเราไปปล่อยวาง มันเป็นใจมันเป็นธรรมชาติของใจที่ได้รู้เราฝึกอย่างเดียวฝึกสติฝึกสติไม่ให้หลงไปในสามกรณีนั้น คือสามกรณีอะไรก็คือไม่ให้หลงไปส่งจิตออกนอกตัวกับใจมันอยู่ด้วยกัน ตัวฟังธรรมอยู่นี่ใจก็อยู่นี่ มันก็เลยเป็นสุตตมยปัญญาธรรมมันก็ลงแก่ใจเพราะใจกับตัวมันอยู่ด้วยกัน ตัวฟังธรรมหูฟังธรรม เอาสมองเอาสติปัญญาร่างกายมาฟังธรรมใจมันก็มาฟังธรรมด้วยธรรมมันก็เลยสวม แต่นี่ตัวอยู่ทางนึงจิตใจไปอยู่ทางนึงแล้วธรรมจะสวมตรงไหนอ่ะเพราะตัวกับใจมันไม่อยู่ด้วยกันธรรมก็ไม่รู้จะสวมตรงไหน เนี่ยต้องมีสติรู้ต่อทานไม่ส่งจิตออกนอก เมื่อเผลอเพ้อไปหาคนนั้นคนนี้หาผัวหาลูกครับเนี่ย ไปหาอดีตนะนกเขาล่องลอยไปเรื่อยฟังธรรมใจไม่อยู่เลย มีแต่ตัวนั่งอยู่แล้วมันจะเป็นธรรมได้ไง เนี่ย ไม่งั้นก็นั่งแช่มาถึงก็นั่งหลับตาแช่แล้ว แช่ใจที่สบายใจเบาๆใจว่างๆอะไรเงี้ย นั่งแช่แล้วฟังธรรมไม่รู้เรื่องเลยเขาพูดว่าอะไร มันไม่เป็นสุตตมยปัญญาตอนนี้เมื่อจะเดินทางเนี่ย ไม่ศึกษาแผนที่ GPS ละเอียดไม่ศึกษาละเอียดมันก็หลงทางอย่างเดียวแหละ มันต้องสุตตมยปัญญามันต้องแม่นจริงๆพอแม่นปุ๊บมันก็เดินทางไปก็ยังอาจจะหลงได้ก็ถามคนที่ผู้รู้เรื่อยไปเนี่ยขั้นจินตามยปัญญาขั้นเดินทาง ภาวนามยปัญญาคือปล่อยวางได้จริงรู้ละปล่อยวางได้จริงทุกปัจจุบันขณะนี่ภาวนามยปัญญา ถ้ายึดถือไม่เรียกว่าภาวนาภาวนาคือปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง เข้าใจไหม
ค่ะคือว่า
ปัญญามันมีสามขั้นตอนสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญานี่ไม่ฟังอะไรเลยเฉยอย่างเดียว ทื่อบื้อเฉยนั่งฟังธรรมทีไรเฉยทื่อบื้อไม่รับรู้อะไรแล้วก็นั่งง่วงนั่งหลับนั่งง่วงนั่งหลับมาฟังธรรมทีไรนั่งง่วงนั่งหลับสงสัยมันเคยเกิดเป็นงูเหลือมมาหลายชาติ มาฟังที่ธรรมทีไรไม่รู้เรื่องนั่งง่วงนั่งหลับ เกิดเป็นงูเหลือมมาหลายชาติเกิดเป็นจระเข้มาหลายชาตินอนอ้าปากเนี่ยจระเข้ มันเกิดมาหลายชาติ จนแก้ไม่ตกแล้วเป็นงูเหลือมเป็นจระเข้มาหลายชาตินอนอ้าปาก ฟังธรรมอะไรก็ซื่อบื้อไม่รู้เรื่อง อีกพวกหนึ่งก็ คุยเขี่ยอะไรจับอะไรเล่นคุยเขี่ยอะไรเล่นอยู่เรื่อยไอ้นี่มันเป็นไส้เดือนมาหลายชาติ ไอ้พวกนึงก็จับนู่นเขย่าจับนี่เขย่า ไอ้นี่เกิดเป็นลิงมาหลายชาติแก้ไม่ตก ฟังธรรมก็เลยไม่เป็นธรรม ไอ้พวกนึงก็มองฟ้ามองนู่นมองนี่ ไอ้พวกเนี้ย เกิดเป็นหมอดูมาหลายชาติมัวแต่ดูดวงดาวดูอะไรนู่นเนี่ย ไอ้พวกที่มันฟังแล้วมันขบคิดพิจารณาตามไอ้เนี่ยมันเป็นนักปราชญ์มาหลายชาติ เป็นนักปราชญ์ เป็นพหูสูตรมาหลายชาติเป็นนักปราชญ์เป็นนักปราชญ์ มันฟังแล้วมาขบคิดพิจารณาตามลงแก่ใจจนลงแก่ใจแล้วพ้นทุกข์ไปนิพพานไปก็มีประเภทเดียว อีกสี่ประเภทนั่นแหละ มันแก้ไม่ตก ฟังทีไรมานั่งฟังทำอะไรก็นั่งหลับนั่งทีไรก็นั่งหลับสับประงกง่วงหาว่าฟังทำอะไรไม่รู้เรื่องมันเกิดเป็นงูเหลือมเป็นงูมาหลายชาติ อืดเป็นเรือเกลืออืดกระทือ เนี่ย ถ้าเราไม่เข้มแข็งจริงๆจิตใจไม่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญจริงๆที่จะแก้ไขมันมันก็ต้องกลับไปเกิดเป็นงูอีก ไปเกิดเป็นจระเข้นอนอ้าปากพึ่งแดดไม่ขยับอยู่นั่นแหละเป็นวันๆมันต้องกลับไปเป็นอย่างเก่าไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเก่า ไอ้เพศฟังธรรมก็ชอบคุยเขี่ยนั่นคุยเขี่ยนี่มันคงเป็นไก่เป็นไส้เดือนมาหลายชาติ ไอ้พวกที่จับเขย่านู่นจับเขย่านี่ทำนั้นก็จับนู่นจับนี่อยู่เลยอันนี้เป็นลิง ลิงมาหลายชาติไอ้พวกดูฟ้าดูดาวดูนู่นดูนี่มันเป็นหมอดู มาหลายชาติ มันต้องแก้นะมันจะกลับไปเป็นอย่างเก่า ไอ้พวกที่ขบคิดพิจารณาตามมันเนี่ยมันเป็นปราชญ์เป็นปราชญ์เป็นปราชญ์หลายชาติเนี่ยมันพุทธเจ้าตรัสเองนะ เนี่ยฟังธรรมต่อหน้าพุทธเจ้าแล้วก็มีลักษณะพฤติกรรมที่แสดงแบบเนี้ยพระอานนท์เลยสงสัยว่านี่พุทธเจ้านะเป็นผู้รู้ธรรมเห็นธรรมเองแสดงธรรมเองนะไม่ใช่คนอื่นนะ ทำไมผู้ฟังธรรมยังมีกิริยาอาการที่มันแปลกๆแบบเนี้ย นั่งหลับสับประงกอยู่นั่นแหละฟังธรรมทีไรก็ไม่รู้เรื่อง คุยเขี่ยดินอยู่นั่นแน่ จับนู่นนี่จับนี่เขย่าจับต้นไม้เขย่าจับนู่นจับนี่ เขย่าอยู่นั่นแน่ นั่งมองฟ้ามองดีอะไรไปเรื่อยเฉย ทำไม่เข้าสู่ใจเลยจะมีพวกเดียวที่ขบคิดพิจารณาตามพระอานนท์เลยกราบทูลถามเจ้าว่าทำไมจึงเป็นแบบนี้ทำไมจึงเป็นแบบนี้นี่พระเจ้ารู้ธรรมเห็นธรรมเองทำไมคนทั้งหลายฟังธรรมจึงเป็นแบบนี้นี่เป็นมาตั้งแต่พระเจ้านะ พระเจ้าแสดงธรรมเองนะ คนที่บรรลุธรรมมีประเภทเดียวคือที่ขบคิดพิจารณาตามนั่นคือเป็นปราชญ์มาเก่า มีความสนใจ ศึกษาทำความเข้าใจมาอยู่แล้วหลายภพหลายชาติ เนี่ย แต่ถ้าเราจะกลับไปเป็นอย่างเก่าก็ตามใจเราก็ไม่แก้ไขตัวเราเอง มาที่ไรก็มานั่งหลับ มาที่ไรก็ปล่อยใจลอยมาที่ไรก็มานั่งหลับมาที่ไรก็ปล่อยใจลอย หลายคนมาฟังธรรมหลับตาเลย แล้วมาทำไมหลับตาหลับที่ไหนก็ได้เวลาหลับมีเหลือเฟือ เดี๋ยวก็หลับยาวแล้วเพราะว่าอะไรลมหายใจมันเหลือไม่กี่เฮือกแล้วคนเราก็ตายแล้วก็หลับยาวแล้วตอนนี้ไม่ต้องลืมตามาอีกเลย แต่เดี๋ยวมาถึงก็นั่งหลับแล้วเราว่าถ้านั่งหลับมาทำไม นั่งหลับไปนั่งหลับที่ไหนก็ได้นั่งหลับตาฟังมันให้มันเข้าใจมันเป็นการสุตตมยปัญญากำลังชี้แจงเรื่องแผนที่ ว่าจะเดินทางเนี่ย เป็นอริยมรรคอริยผลเนี่ยเดินทางเนี่ย มันเปรียบเหมือนการเดินทางอริยมรรคแปลว่าทางที่เดินไปสู่นิพพานเนี่ยฟังให้มันเข้าใจว่าเนี่ยเขากำลังสอนเรื่องทางว่าเดินอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่าไปแวะตรงนั้นตรงนี้มันมีทางแยกนั้นแยกนี้อย่าหลงไปแยกนี้นะให้เดินทางนี้ตรงนี้ ฟังเข้าใจชัดเจนแล้วมันก็ปลื้ดไปก็ง่ายละ อันนี้ไม่ยอมฟังอ่ะมาทีไรไม่ฟังหลับตาปุ๊บมาถึงก็หลับตาแช่ หลับตาแช่ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ไอ้ที่มันหลับตาแช่ว่างโล่งโปร่งสบายมาอยู่ในที่นี้แล้วมันนิ่งมันเงียบมันสว่างได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของตัวเองมันเป็นของเขาเรามาอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรของเขามันก็เลยรู้สึกร่มเย็น พอหลับตาลงมันก็เลยมีแสงสว่าง หลับตาลงมันก็เลยนิ่งเงียบสงบ สว่างเพราะอะไร มันร้อนร้อนมา ตากแดดร้อนร้อนมา เดินทางมาไกล เสร็จแล้วมาอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรใหญ่ของเขา มันก็เลยรู้สึกว่าใจมันสงบ ใจมันร่มเย็นหลับตาลงแล้วก็สงบแล้วก็เย็นใจสว่างไปทั้งโลกธาตุไม่ใช่ของของเรานั่นมันของของเขา มันคือใต้ร่มโพร่มอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรเขาพอออกไปร้อนเลย ออกร่มโพร่มไทรไปร้อนเลยเพราะมันยังไม่ได้ เป็นต้นโพต้นไทรของเรานี่เขากำลังสอนให้ปลูกต้นโพต้นไทรแต่เราเนี่ยไม่ปลูกแล้วเราจะอาศัยร่มโพร่มไทรเขามันจะอยู่ได้ยังไงตลอดไปร่มโพร่มไทรเขาอะ เดี๋ยวเขาก็ตาย เราต้องปลูกร่มโพร่มไทรขึ้นในใจเรา มันจึงจะเป็นร่มโพร่มไทรที่เป็นอมตะตลอดกาล ไม่ใช่ไปอาศัยร่มโพร่มไทรของใครได้หรอก งั้นนะใครที่มาฟังธรรมชอบมันนั่งหลับตาจับใจที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายสงบนิ่งว่างสว่างไปหมดทั้งโลกธาตุอันนี้ขอให้รู้เลยมันเป็นของเขามันเป็นของเขา มันเป็นร่มโพร่มไทรเขาเรามาอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรเขามีความไม่สบายใจอะไรมาเข้ามาปุ๊บมันก็สบายใจแล้วไปจับอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรเขาเนี่ยพอออกไปก็ไม่สบายแล้ว มันต้องฟังมันต้องฟังสุตตมยปัญญาแล้วเอาไว้จินตามยปัญญาไปขบคิดพิจารณาตามกัดติดจดจ่อ เอาไปโยนิโสมนสิการ เอาธรรมนั้นน่ะให้อยู่กับธรรมกินกับธรรมนอนกับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมธรรมที่ได้รับความเข้าใจมานั่นแหละ เป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เนี่ยโพชฌงค์ทางแห่งการตรัสรู้เนี่ย ธรรมวิจยะเอาไปกัดติดจดจ่อจดจ่อกัดติดเข้าจนกระทั่งอวิชชาในใจมันดับไป นั่นแหละมันก็เลยพ้นทุกข์ไป เข้าใจไหมอ่ะมันเป็นปัญญามันเป็นปัญญาสาม แต่พอพ้นแล้วมันพ้นจากปัญญาสามแล้วมันเลยปัญญาสามไปเป็นใจที่สิ้นปรุงแต่งมันพ้นปัญญาสามไปแล้ว ปัญญาสามมันยังแค่ขั้นปฏิบัติอริยมรรคอริยผลอริยมรรคมันจะเป็นแค่ขั้นปฏิบัติอยู่ มันยังไม่เป็นผลผลพวกเป็นใจที่สิ้นความปรุงแต่งมันเป็นผลไหมเป็นอริยผลไปแล้วอันนี้มันพ้นมรรคแล้วพ้นกิริยาจิต มรรคมันจะเป็นแค่กิริยาจิต ยังเป็นการกระทำอยู่ยังเป็นการปฏิบัติอยู่ยังเป็นการเดินทางอยู่ แต่เป็นผลแล้วมันสิ้นสุดการเดินทางแล้ว สิ้นสุดกิริยาจิตแล้ว
ก็เวลาฟังธรรมหลวงตาก็ติดตามไฟล์หลวงตาค่ะคือเวลาฟังหนูว่าหนูก็เข้าใจเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องรอต่อไปคือความเข้าถึงอะค่ะเข้าถึงธรรมก็คือการโยนิโสเข้ามา ค่ะ
ถูกต้องแล้ว เพราะที่ท่านกล่าวไว้ว่าในพระไตรปิฎกมีตั้ง100 กว่าแห่ง ที่เจ้าตรัสไว้ว่า ต้องมีอยู่สองประการนี้ถึงจะบรรลุธรรมได้บรรลุพระนิพพานได้คือหนึ่งต้องมีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเนี่ยเรา ชี้ไปที่ต้องมีผู้รู้ธรรมเห็นธรรม ชี้ธรรมได้จริงรู้จริงเห็นจริงแล้วก็ชี้สามารถชี้ธรรมได้จริง เป็นธรรมจริงและชี้ธรรมได้จริงชี้ธรรมให้ลูกศิษย์ได้จริงนั่นแหละคือกัลยาณมิตรที่สุดยอดที่เราควรไปหาเขา คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รู้จริงเห็นจริงเป็นธรรมจริงและท่านชี้ธรรมได้ลง ในปัจจุบันขณะจริงที่สิ้นยึดได้จริงนั่นแหละท่านใดที่ท่านเป็นอย่างนี้ตัวท่านเองก็ รู้ธรรมเห็นธรรมจริงเป็นธรรมจริงที่สิ้นยึดจริงแล้วท่านก็ชี้ขณะจิตเราที่เป็นหลงเป็นอวิชชาให้สิ้นอวิชชาได้จริงในขณะจิตท่านใดที่เป็นได้อย่างนี้ไปหาเขาเลย นั่นแหละคือกัลยาณมิตรที่แท้จริงสองเมื่อเขาชี้ให้แล้วเนี่ยก็ต้องมาโยนิโสมนสิการมากัดจิตจดจ่อพิจารณาใคร่ครวญ จนมันเห็นจริงตามที่ท่านชี้มา แล้วก็ปล่อยวางความหลงยึดมั่นถือมั่นดับอวิชชาที่หลงอยู่ในใจที่ตัวเองไม่เห็นที่เขาชี้มาให้ได้หมดสิ้น มันจะเป็นดื้อ เราชี้ไปแล้วก็ หลายคนก็ อาจารย์ไม่รู้จริงไม่เห็นจริง เราไม่ได้เป็นจริงอย่างอาจารย์บอกซะหน่อยหลายคนไปพูดอย่างเงี้ย ไอ้เนี่ยเสียหายย่อยยับมากเลยเพราะอะไร ดื้อมากเลยแล้วปฏิบัติไม่ปฏิบัติอะพอชี้ไปแล้วว่าเป็นอย่างเงี้ยนะไม่ใช่เลยเราไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่คนอื่นทั้งหลายเห็นว่าเราเป็นอย่างเงี้ย แต่ตัวเองบอกว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ ไม่ได้คิดเลยอาจารย์บอกคิดไม่ได้คิดเลยคิดที่ไหนเนี่ย พอเราเนี่ย นั่งหลงคิดอยู่นั่งหลงปรุงแต่งอยู่ไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่ได้คิดเลย แต่บ้านก็ได้เนี่ยเห็นไหมไม่คิดเลยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ ทำหน้าตา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูสิไม่ได้คิดอะไรเลยทำหน้า มองฟ้าเนี่ยไหนว่าคิดไหนคิดทำหน้า ไอ้เนี่ยนะไม่ได้คิดปรุงแต่งทำเหรอเนี่ยมันก็คิดปรุงแต่งทำอยู่นั่นแหละพอบอกว่าเนี่ยมันคิดอยู่เนี่ยคิดอยู่เนี่ยเอากล้องมือถือมาถ่ายให้หน่อยดิดูหน้าตามู่ฮู้บอกบุญไม่รับเลยเนี่ยบอกว่าไม่ได้คิดปรุงแต่งอะไร พอเอาถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้แล้วก็หน้ามองฟ้าอย่างเงี้ยเอาถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเอ้ยนี่มันคิดปรุงแต่งทำหน้าไว้ยังไม่รู้ตัวเองคิดปรุงแต่งเลย เนี่ย แต่ละคนมันยึดถือบอกก็ชี้แล้ว ไม่ยึดถือ อะไรอะไรไม่ยึดถือสักอย่างว่างเปล่าแบมือขึ้นฟ้าสองฟ้าว่างเปล่าว่างเปล่านี่นิพพานยังไม่ยึดถือกิเลสก็ไม่ยึดถือว่างเปล่าโอ้โห ก่อนจะเข้ามาหามันดำมืดเลยพลังอัดซะจนโอ้โห มืดไปหมดเลยนะว่างเปล่าพอเข้ามาใครก็สัมผัสได้ว่าโอ้โหเครียดซะไม่มีดำไปหมดเลยมาถึงยกมือแบมือว่างเปล่าอาจารย์ไม่เชื่อดูดิว่างเปล่ากิเลสก็ไม่ยึดถืออะไรก็ไม่ยึดถือ แล้วเป็นไงผล แต่ละคนเนี่ยที่ว่างเปล่าภายในครั้งเดียวที่ไปเรียนมานิพพานภายในวันเดียวมา เละเทะไปหมดเลยเละเทะกินเหล้าเมายาเข้านาลี เละเทะไปหมดเลย เนี่ย แล้วก็เราว่าแล้วก็ว่างเปล่าไม่ยึดถือกิเลสไม่ยึดถืออะไรเลย จะกินเหล้าเมายาจะมีเมียกี่คน ไม่เห็นจะยึดถืออะไรเลยลูกเมียมาร้องห่มร้องไห้ทำไมเป็นอย่างนี้ว่างเปล่านิพพานแล้วทำไมจึงเป็นอย่างนี้ไม่ยึดถืออะไรในโลก เพราะฉะนั้นกิเลสอะไรก็ทำได้ทุกอย่าง ลูกเมียพามาร้องไห้อะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะนิพพานกันไปหมดแล้วแล้วก็บอกว่าให้ certificate รับรองกันมานิพพานแล้วไปมั่วตัวกันหมดเลย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ มาร้องห่มร้องไห้กันว่านิพพานแล้วอ่ะสิ้นยึดแล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิดสักอย่างเดียวกินเหล้าเมายากินเบียร์กินเหล้า ดื่มไวน์ สนุกสนานร้องร่ำทำเพลง เนี่ยไปอยู่ด้วยกันแล้ว มาหาร้องห่มร้องไห้โน่นพากันไปนอนกับผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันลูกศิษย์ลูกหานะ แล้วมาร้องห่มร้องไห้กันเนี่ย ลูกเมียมา ร้องห่มร้องไห้มาปฏิบัติยังไงล่ะนิพพานยังไงล่ะเนี่ยมันนิพพานยังไงล่ะแบบเนี้ย หลงมากเลยนะปฏิบัติทำไมกันเป็นอย่างเงี้ย หลงมาก แล้วเราถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้แล้ว ทำไมพ่อมันเป็นอย่างนี้ ทำไมสามีเป็นก็บอกว่าจะไปทำไปบอกจะมาว่านะเดี๋ยวเป็นบาปกรรมหนัก เพราะว่านิพพานแล้วจะทำอะไรก็ไม่ผิด นี่มันหลงกันตั้งขนาดนี้นะเนี่ยมันหลงตั้งขนาดเนี้ย มันจะทำให้คนเสื่อมศรัทธาพระพุทธศาสนาเข้าไปอีกพวกเนี้ย นิพพานแล้วนิพพานแล้วทำไมทำกันแบบนี้ นิพพานแล้วทำอะไรก็ไม่ผิดสักอย่างนึงจะทำอะไรก็ได้ โอ้ยถ้าอย่างนี้มันก็ ทำให้คนเสื่อมศาสนาพุทธหมดไม่ต้องพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย นี่เนี่ยคือพวกที่ทำลายศาสนาไม่ใช่ว่าที่อื่นเข้ามาทำลายตัวเองก็ทำลายหมดเลยแบบนี้
หลวงตาคะถามอีกนิดนึง คือ บางทีหนูฟังไฟล์หลวงตานะคะ หนูก็รู้สึกสงบอะแต่บางทีมันก็หลับอะค่ะแต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะคะคือถ้าตั้งใจฟังก็เข้าใจแต่หลายครั้งที่หนูรู้สึกว่าพอ ไอ้อินโทรขึ้นเสร็จแล้วได้ยินเสียงหลวงตาแล้วสักพักหนึ่งบางครั้งหนูก็หลับไปแล้วก็มาตื่นอีกทีหนึ่งก็ตอนเสียงเพลงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าสงบเย็นแล้วคือไม่ได้คืออย่างที่หลวงตาว่าใช่ไหมคืออาจจะเป็นแบบ คือเราได้รับกระแส ความสงบจากหลวงตาที่ท่านเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรา ง่วงหลับไปหรือเปล่าคะ
ก็ไปจับอารมณ์ไปจับอารมณ์ที่มัน ที่ ความรู้สึกที่มันสบาย ไอเย็นในความเมตตา อยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรเขา แล้วเราไปจับความรู้สึกตรงนั้น แต่นี้ความรู้สึกที่เราไปจับไว้มันมีกำลังแรงกว่า ปัญญาที่สนใจในธรรมที่จะทำความเข้าใจ เราเลยทิ้งค่อยๆละทิ้งจิตอ่ะ มันไปสนใจ กับกระแสที่ได้รับ ที่มันสงบร่มเย็นมันว่างโล่งโปร่งเบาสบายใจมันสว่าง ไอ้กระแสจิตที่มันสนใจทำเพื่อความตรัสรู้เนี่ย มันเลยหมดอ่อนกำลังลงแล้วก็สุดท้ายก็ ละทิ้งความรู้ความเห็นก็เข้าใจไปจับอยู่ตรงใจที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายกระแสที่มันเย็น มันก็เลยค่อยๆดูดเข้าไปแล้วก็ง่วงเพราะว่า ปัญญามันหายค่อยๆเลือนหายไปปัญญาที่เป็นสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญามันค่อยๆหมดแรงหมดกำลัง แล้วกลายไปจับอยู่ในอารมณ์ พออยู่ในอารมณ์ปุ๊บฝังเข้าไปปุ๊บมันก็เลยดูดมีกำลังมากกว่าปัญญาก็ที่ ปัญญาสามที่รู้เห็นเข้าใจอยู่ที่กำลังปฏิบัติทำความเพียรเข้าใจอยู่ก็หมดกำลังแล้วก็เหลือแต่ ความนิ่งเงียบสงบแล้วก็ง่วงหลับ
ค่ะเพราะหนูไม่เคยหลับกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยแต่หนูหลับได้เพราะหนูฟังไฟหลวงตาเลยหนูถึงหลับเงี้ย
ก
ไม่เค็ยหลับมาก่อนเลย
อย่างนั้นนะเพราะฟังเพลงมันไม่ได้อยู่ในกระแส
<laughs>
ไม่กระแสของใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรเขา
ค่ะ
พอมาฟังธรรมก็อยู่ในกระแสใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรเขามันก็เลย พอมันทิ้งปัญญาสาม คือใจที่มันเดี่ยวเดี่ยวมุ่งมั่นต้องนิพพานเดี๋ยวนี้ต้องนิพพานเดี๋ยวนี้มันหมดกำลังแล้วเนี่ย มันเลยไหลเข้าไปสู่ ใจที่สบายแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับไป ปัญญาที่เดินตามก็หายไปหมดเลย มันต้องเด็ดเดี่ยวจริงๆอ่ะน้อยคนที่จะทำได้ต้องเด็ดเดี่ยวต้องนิพพานเดี๋ยวนี้ ต้องฟังให้เข้าใจนิพพานเดี๋ยวนี้ให้ได้นิพพานเดี๋ยวนี้ให้ได้ งั้นไอ้การฟังธรรมเนี่ยถ้าใจไม่อยู่กับตัวนิดเดียวเนี่ยมันไม่เป็นธรรมเลยฟังธรรมไม่รู้เรื่อง ที่บอกว่าโสรสปัญหาเนี่ยลูกศิษย์ของพราหมณ์วลี16คนน่ะ ไปถามปัญหาพุทธเจ้าหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบบรรลุนิพพานหมดเลย เหลือคนสุดท้ายคือหลานของพราหมณ์วลี ถามบ้างคนที่16ถาม แต่ใจมันคิดถึงแต่พราหมณ์วลีที่เป็นลุงว่าโอ้ลุงเรามีปัญญาปราดเปรื่องมากกว่าทุกคนนี่เลยที่มาถามพุทธเจ้าเนี่ยถ้าลุงเราได้มาเองนะบรรลุนิพพานไปแล้ว นี่ลุงเราจะต้องให้ลูกศิษย์15คน16คนของเราเนี่ยมาถามพุทธเจ้าให้เอาไปบอกแล้วก็แถมบอกด้วยว่าไอ้15คนเนี่ยมันฟังจบปุ๊บมันบรรลุนิพพานหมดมันจะไม่กลับมาหาเราแต่เจ้าเป็นหลานเราเจ้าจะต้องกลับมาบอกเราว่า15คนเนี่ยได้ฟังธรรมจากพุทธเจ้าว่ายังไงรวมทั้งของเจ้าด้วย ไอ้นี่เลยกังวล แล้วก็คิดถึงแต่ลุงพอพุทธเจ้าถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าตอบไม่บรรลุอะไรเลย15คนบรรลุหมดเพราะว่าไม่มีความกังวล เพราะฉะนั้นเรากังวลหรือส่งจิตออกนอกไปหาใครขณะฟังธรรมนิดหนึ่งน้อยหนึ่งฟังธรรมไม่รู้เรื่องใจไม่เป็นธรรมเลย